ฟังเพลงบน YouTube แบบปิดพักหน้าจอ พร้อมเล่นแอปอื่นๆได้ในเวลาเดียวกันขณะฟังเพลง ไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกให้เราไปที่ YouTube กดไปที่แอป YouTube ของเราครับ แล้วไปที่รูปแว่นขยายในช่องค้นหาตรงนี้ครับ กดเข้าไป แล้วให้เราพิมพ์ชื่อเพลงหรือชื่อช่องที่เราต้องการจะฟังครับ ในที่นี้ครูหนึ่งจะเลือกช่องของครูหนึ่งสอนดีเองครับ กดเข้าไป อันนี้เราก็ไปเลือกเลยครับ เราอยากจะฟังคลิปวิดีโอตัวไหนนะครับ เราก็กดไปที่จุด3จุด เลือกแชร์ กดคัดลอกลิงก์ ไม่ได้ตามนี้แล้วกดปุ่มโฮมออกมาครับ แล้วให้เราไปที่ Google Chrome ไปที่แถบด้านบนครับ แตะไปครับ กดค้างไว้ แล้วกดวาง กดที่คีย์บอร์ดครับ ไป เราจะเห็นคลิปที่เราเลือกมานะครับ เล่นมาแบบนี้ หลังจากนี้แล้วให้เรากดจุด3จุดมุมขวาบน เลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป ติ๊ก ให้เราแตะ Play เพื่อให้คลิปวิดีโอเล่นครับ เมื่อคลิปวิดีโอเล่นแบบนี้แล้วกดปุ่ม Home แล้วปัดที่หน้าจอมือถือเราลงมาครับ เราจะเห็นสีแดงๆแบบนี้ เราจะไม่กดที่ Play ตัวนี้นะครับ เราจะไปกดที่ Play ตัวสีดำเล็กๆแบบนี้ แตะเข้าไป เราจะได้ยินเสียงแบบนี้ หลังจากนี้แล้วเรากดปิด เราก็ได้ยินเสียง กดเปิด ปัดขึ้นมา ถ้าใครใส่รหัสล็อกหน้าจอนะครับ ก็ใส่รหัสล็อกหน้าจอเข้าไปได้เลยครับ เห็นไหมครับ เราก็สามารถเข้ามาเล่นแอปอื่นๆนะครับกดเปิด Facebook ครับ เราก็เล่น Facebook ไปด้วย ฟัง YouTube ไปด้วยได้นะครับเรากดออกมาครับ เราจะไปเล่นแอปไหนๆนะครับ เราก็สามารถเล่นได้นะครับ ยกเว้นว่าแอปนั้นๆมีเป็นวิดีโอหรือเป็นเสียง มันจะชนกันดังนั้น YouTube ของเราจะหยุดนะครับ แล้วทีนี้เวลาเราจะหยุดหรือปิดพักไว้ก่อนนะครับ เราก็ปัดลงมาครับ แล้วก็กดปุ่มหยุดตรงนี้ได้ครับ ตัว YouTube นั้นๆ ก็จะหยุด เดี๋ยวแถมให้อีกนิดนึงครับสำหรับใครที่สงสัยว่าในครั้งต่อไปเราจะเปิดยังไง เวลาเราจะเปลี่ยนเพลงใหม่เราจะทำยังไง ไปดูกันต่อเลยครับ ในครั้งต่อไปเวลาเราจะใช้งานนะครับ ก็ให้เราไปที่ Google Chrome ครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บ มันจะมีหน้าจอที่เราเปิดค้างเอาไว้แบบนี้นะครับ หรือใครปัดทิ้งไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ไปคัดลอกลิงก์เหมือนที่ครูหนึ่งแนะนำในข้างต้น แต่ถ้าใครค้างอยู่ที่หน้าแบบนี้ ให้เรามาดูตรงนี้ครับ มันจะมีคำว่าค้นหาอยู่ ให้เราแตะไปที่ค้นหา แล้วเราก็พิมพ์ชื่อเพลงหรือชื่ออัลบั้มอะไรที่เราต้องการจะฟังได้เลยครับ เราอยากจะฟังอะไรนะครับ เราก็ฟังได้เลยนะครับในที่นี้ครูหนึ่งยกตัวอย่างเหมือนเดิมครับ ครูหนึ่งสอนดีนะครับ ครูหนึ่งสอนดีนะครับ เลือกนะครับ พอเลือกเสร็จปุ๊บ มันก็จะโชว์คลิปเต็มไปหมดเลยนะครับ แบบนี้ครับ เยอะไปหมดเลยนะครับ เราก็กดเลือกฟังได้เลยครับเดี๋ยวครูหนึ่งเปลี่ยนอีเมลตัวนี้นะครับกดเข้าไป
เปลี่ยนบัญชี Gmail ใน Facebook ของเราเปลี่ยนเองได้สำหรับใครที่ไม่สามารถเข้าบัญชี Gmail ของเก่าเราหรือ
มันจะเข้ามาในหน้าแบบนี้นะครับพอเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ กดปุ่ม Home ออกไปครับเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วทีนี้เราก็กดปัดลงมา กด Play ครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีเสียงเกิดขึ้น ปิดหน้าจอก็ได้แล้วครับ หรือจะเปิดหน้าจอก็ได้นะครับ เสียงก็ยังทำงานอยู่ เห็นไหมครับ เพียงแค่นี้เราก็สามารถเปิดปิดหน้าจอในขณะฟัง YouTube ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ที่สำคัญถ้าเราทำตามวิธีนี้แล้ว จะสามารถช่วยให้ถนอมแบตเตอรี่มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ในขณะที่เราปิดหน้าจอฟัง YouTube ได้ และใครใช้ iPhone iPad คอมเมนต์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวคุณหนึ่งมาทำวิธีแนะนำให้ เพราะในวิธีนี้จะเป็นของ Android พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ